สิบ วิธีป้องกันการติดเชื้อราและโรคผิวหนัง หนึ่ง ดูแลรักษาความสะอาดของสุขอนามัยอย่างสม่ำเสมอ ไม่ปล่อยให้ผิวหนังส่วนต่างๆของร่างกายอับชื้นหรือมีเหงื่อไหลท่วมเป็นเวลานาน สอง หลังอาบน้ำทุกครั้ง ควรใช้ผ้าขนหนูของตัวเอง เช็ดทำความสะอาดร่างกายให้แห้ง โดยเฉพาะบริเวณซอกข้อพับต่างๆ สาม ไม่สวมเสื้อผ้าชุดเดิมซ้ำเป็นเวลานานๆ หลังออกกำลังกายควรรีบอาบน้ำหรือเปลี่ยนเสื้อผ้าชุดใหม่ เพื่อรักษาความสะอาดและลดความเสี่ยงของการเกิดโรคผิวหนัง สี่ ไม่ใช้สิ่งของหรือเครื่องใช้ส่วนตัวร่วมกับผู้อื่น เช่น ผ้าขนหนู ผ้าเช็ดหน้า เสื้อผ้า ชุดชั้นใน ถุงเท้า หวี กรรไกรตัดเล็บ แก้วน้ำ แปรงสีฟัน ห้า หากจำเป็นต้องใช้สิ่งของร่วมกับผู้อื่น ควรนำมาทำความสะอาดก่อนใช้ทุกครั้ง หก หลีกเลี่ยงการสวมเสื้อผ้าที่รัดแน่นจนเกินไป ไม่ว่าจะเป็นเสื้อ กางเกง ชุดชั้นใน ถุงเท้า หรือรองเท้า ควรสวมเสื้อผ้าที่ระบายอากาศได้ดี เจ็ด ไม่ควรเดินบนพื้นดินด้วยเท้าเปล่า หรือเดินลุยน้ำด้วยเท้าเปล่า หรือหากเลี่ยงไม่ได้ควรรีบล้างเท้าด้วยสบู่และน้ำสะอาดทันที แปด ไม่สัมผัสสัตว์เลี้ยงที่มีอาการผิดปกติทางผิวหนัง มีอาการคัน เกาผิวหนังบ่อย ซึ่งอาจจะเป็นสัญญาณของโรคเชื้อราบริเวณต่างๆได้ เก้า ออกกำลังกายเป็นประจำ รับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่ ดื่มน้ำสะอาด พักผ่อนให้เพียงพอ เพื่อเสริมระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายให้แข็งแรง และ สิบ หากมีอาการของโรคผิวหนังที่รุนแรง ควรรีบไปพบแพทย์ และปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์อย่างเคร่งครัด